สวัสดีครับ วันนี้ผมนำเอา พระเนื้อผงมาให้ ชมนะครับ พระที่ท่านเห็นอยู่เบื้องหน้านี้เป็นพระ เครื่อง หลวงพ่อโสธรนะครับหลวงพ่อโสธร เนื้อออก เอ่อสีแดงชมพูนะครับเนื้อออกสีแดงชมพูนะครับ เป็นพระที่ ทำจาก หลังคา กระเบื้องหลังคาโบสถ์ เก้าวัดนะครับนะกระเบื้องหลังคาโบสถ์เก้าวัดนะครับแล้วก็เอามาทำเป็นพระเครื่องนี้นะครับฮะ ผมจะให้ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเขียนว่าเนื้อกระเบื้องหลังคาโบสถ์ เก้าวัดนะครับ เนื้อกระเบื้องหลังคาโบสถ์เก้าวัด แล้วก็มีรูปธรรมจักรนะครับ ธรรมจักรคือ เอ่อวงล้อที่หมุนไปนะครับ ครับ ไม่เอ่อไม่ไม่หยุดอยู่กับที่นะครับนะฮะ หมายถึง พระพุทธศาสนาเรา จะเจริญก้าวหน้าไป เรื่อยๆนะครับนะครับ นะ